สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หัวข้อนี้คือถึงเวลาปลดล็อกชะตากรรมของคุณนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะปลดล็อกชะตากรรมในเรื่องอะไรบ้างที่มันติดขัดกับชีวิตของคุณเนาะ นะคะ แล้วก็แม่หมอจะบอกว่าการปลดล็อกไปแล้วเนี่ยไม่มีระยะเวลานะคะ มันขึ้นอยู่ที่บุญและกรรมของคุณ ถ้าคุณทำบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ ชะตากรรมตรงนี้มันจะถูกปลดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเกิดไปทำผิดศีลผิดธรรมหรือทำสิ่งที่ไม่ดี มันจะกลับเข้ามาล็อกชะตากรรมคุณอีก มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูกันเลย มาดูกันนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ นะ คุณจะปลดล็อกชะตากรรมในเรื่องใดบ้างนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ มาดูกัน อัศวินไม้เท้า เก้าเหรียญ เด็กถ้วย คิงถ้วย แล้วก็เป็น The Sun ว้าว นะคะ โอเคแหละนะ ชาวธนูนะ เหมือนกันที่ได้เขาเรียกอะไรนะ การแบบเหมือน เหมือนบางคนถูกล็อกล้อไว้อะเนาะ <laughs> ก่อนหน้านี้นะคะ เออ การปลดนั่นเองนะ การปลดล้อออก ปลดการล็อกล้อออก <laughs> มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ย เดี๋ยวชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมีไฟขึ้นมากเลย จะทะยานขึ้นมากเลย มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ เหมือนคนที่มีแรงส่งอ่ะ เออ เป็นลักษณะนี้อ่ะนะคะ มีไฟนะคะ จะ เอ่อ ปลดล็อก ความเฉื่อยชาออกไป บางคนปลดล็อกความเฉื่อยชา หรือปลดล็อกอะไรก็ได้ที่มันนิ่งอยู่กับที่ ปลดล็อกอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้โชว์ศักยภาพ ไม่ได้แสดงความสามารถ ไม่ได้มีพลังที่มันมุ่งมั่นจะให้มันพิชิตชัย หรือว่าพิชิตเป้าหมาย ในสิ่งที่คุณควรจะเป็นนะคะ บางคนติดอยู่กับที่มานานแบบนี้ก็ได้ ไม่ค่อยได้เดินทาง ไม่ค่อยผจญภัย ไม่ค่อยเริ่มอะไรใหม่ เหมือนมันไม่มีพลังอะ สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณจะปลดล็อกพลังงานตรงนี้ แล้วความก้าวหน้า ความมุ่งมั่นของคุณมันจะเข้ามา โอกาสการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางมันจะเข้ามานะคะ การเงินศักยภาพความมั่นคงมั่งคั่งมันจะเข้ามา มันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะ บางคนปลดล็อกเกี่ยวกับในเรื่องของการแบ่งจัดสรรปันส่วนอะไรบางอย่างนะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบ่งไม่ได้จัดสรรไม่ได้ เดี๋ยวมันจะจัดสรรได้แบ่งได้ มันเป็นลักษณะนี้ ปลดล็อกด้วยจิตใจของคุณด้วยนะคะ ให้มีเปี่ยมด้วยพลังเมตตามากขึ้นนะ พลังของความเข้าใจมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณจะสามารถเข้าใจอะไรได้มากขึ้น เข้าใจจิตใจของคนอื่นได้มากขึ้นแบบนี้ จากก่อนหน้านี้มันอาจจะเหมือนกับว่าไม่ ไม่ค่อยอยากจะเข้าใจอะไรแม้แต่กระทั่งตัวเองอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ เรียกว่าพอปลดล็อกชะตากรรมในรอบนี้ปุ๊บเนี่ย ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมีพลังชีวิตขึ้นเยอะมากๆเลย นะคะ มีความสดใส มีการเริ่มต้น มีแสงสว่าง มีการดำเนินทางที่ดีเข้ามาในชีวิต มีโอกาสของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง มันเป็นลักษณะนั้น คุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ปลดล็อกจากความทุกข์ระทมจมเศร้า มันเป็นลักษณะเนี้ย บางคนมันเหมือน มันเหมือนอมทุกข์อยู่ มันเหมือนจมอยู่ มันเหมือน เอ่อ มันไม่ค่อยมีพลังของความสว่างสักเท่าไหร่ ไม่มั่นใจตัวเอง ไม่กล้า ไม่กล้าแม้แต่จะเสี่ยง ไม่กล้าแม้แต่ที่จะจะลุยจะก้าวไปข้างหน้า ไม่กล้าแม้แต่ที่จะทุ่มเท บางคนมันเป็นลักษณะจริงๆนะ เป็น เป็นลักษณะนั้น แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรด้วย อืม เข้าใจอะไรก็ไม่ค่อยลึกซึ้ง ไม่ค่อยถึงแก่นอะไรแบบเนี้ยนะ หลังจากนี้ไปมันเหมือนคุณจะได้ปลดล็อกศักยภาพตรงนั้นออกมานะคะ แล้วทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ มันมีชีวิตชีวามากขึ้น มันใจเย็น มันโอนอ่อน มันรอบคอบ มันมีความอดทนมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งมันมีภาวะทางอารมณ์ที่มันมั่นคงสุขุมอ่อนโยนมากขึ้น มันเป็นแบบนั้นนะคะ รวมถึงความฉลาดรอบรู้ด้วยนะ อืม การปลดล็อกครั้งนี้แม่หมอมองว่ามันเป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูและลัคนาธนูมากเลยทีเดียวนะ อืม เป็นลักษณะที่จิตใจมันจะดีขึ้นนะ มันเป็นอารมณ์ที่มัน มัน มันมีเมตตามากขึ้น เออ ถ้าเอาง่ายๆมันคือ มันคือความมีเมตตานะคะ ความคิดสร้างสรรค์อารมณ์ศิลปินแบบนี้นะคะ แล้วก็การที่คุณจะได้ทำอะไรตามในสิ่งที่คุณปรารถนานะ อ่า ก็เป็นลักษณะนั้นก็ถือว่าดีเลยนะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการอะไรที่มันมากขึ้น อย่างที่บอกแหละว่าเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนคุณ คุณคิดอะไรก็คิดไม่ออกอ่ะ มันเหมือน มันเหมือนภาวะมันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็มาในแนวสดใสเลย The Sun มาด้วยนะคะ ปลดล็อกเรื่องความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะถูกล็อกไว้นะ จะสำเร็จไม่สำเร็จ หรือมันสำเร็จไม่ได้อะ เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นมัน มันเป็นพลังก่อนหน้านี้ที่มันไม่ค่อยมีไฟไหม เออ มันเป็นลักษณะนั้น มันไม่มีไฟ มันไม่มีความสุข มันแห้งแล้ง มันห่อเหี่ยว หลังจากนี้ไปพอได้รับการปลดล็อกปุ๊บ คุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยนะคะ ชื่อเสียงจะโด่งดัง คุณจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะสนุกสนาน กล้าที่จะทำให้มันสำเร็จ แบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะ ถึงเวลาปลดล็อกแล้วจะปลดล็อกเรื่องอะไรอีกนะคะ ชาวธนูมาดูกัน Wheel of Fortune มันเหมือนวัฏจักรชีวิตมันเปลี่ยน ดวงมันเปลี่ยนด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ เอ่อ โอ้ยไพ่ถ้วยออกเยอะนะเนี่ย อัศวินถ้วย สามถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นจักรพรรดิเลยนะ เอ่อ ไพ่ถ้วยออกมาทั้งหมด สี่ใบ อืม ถือว่าเยอะ นะ มันเหมือนกับว่าพลังเมตตา พลังที่คุณจะเข้าสังคมได้มากขึ้นนะ มันเป็นลักษณะนั้น ก่อนหน้านี้มันเหมือน มันเหมือน มัน มันติดที่ความคิดคุณด้วยไหม หรือยังไงสักอย่างนะคะ มัน มันไม่ค่อยเอาใครไหม มันแบบ คือคนมันไม่ มันมีความทุกข์อะเนาะ มันมีความทุกข์ มันมีปัญหา หรือมันไม่ไหลลื่นอะ เออ หลังจากที่ปลดล็อก เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันจะไหลลื่นขึ้นนะคะ การเข้ากลุ่มสังคม เข้ารวมทีม มันจะดีขึ้นเลย มันจะเข้ากันได้ มันจะมีความสุข มันจะประสบความสำเร็จ ปลดล็อกความสำเร็จออกด้วยเนี่ยนะคะ แล้วจะทำให้คุณพบกับชัยชนะได้ในที่สุด ความยิ่งใหญ่อำนาจนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ปลดล็อกอีโก้บางสิ่งบางอย่างที่มันเกินความจำเป็นของตัวคุณออกไปด้วย แบบนี้ให้คุณแบบอ่อนโยนลงสดใสร่าเริงลง เอ้ย สดใสร่าเริงขึ้น ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นมันเหมือนกับ คุณติดในเรื่องของความคิดเนาะ เออ ในความอีโก้สูงด้วยแหละ แล้วก็ถามว่าอีโก้สูงแล้วมัน มันไปต่อได้ไหม มันไปรอดไหม แม่หมอมองว่ามันไปไม่รอดน่ะนะคะ มันถึงได้ขึ้นมาให้ มันถึงได้ขึ้นมาปลดล็อกเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานะคะ อืม คนเราอ่ะมันติดที่ความคิดจริงๆนะ ถ้าเราคิด คิดแบบ คิดแคบ คิดแคบๆอะ คิด เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ มันก็จะ มันจะอยู่แค่จุดๆนั้นน่ะ เข้าใจไหม เหมือนบางคนน่ะ เรื่องราว เรื่องราวนึงนะ แทนที่จะมองในส่วนดีแต่มองปัญหา เข้าใจไหม ชีวิตคุณก็จะติดอยู่แค่ปัญหา คุณจะมองไม่เห็นสิ่งดีๆเลย เออ มันเป็นแบบเนี้ย แล้วเวลาเราเห็นใครจะเห็นแต่จุดบกพร่องของเขา จะเห็นแค่ข้อผิดพลาดของเขา แต่ส่วนดีๆจะไม่เห็น เนี่ย อันนี้มันคือความคิดที่ ที่ถ้าเราติดตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เราไปต่อไม่ได้ อืม เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ แต่ในเมื่อตรงนี้คุณจะได้ปลดล็อกแล้วมี Wheel of Fortune ขึ้นมา มาได้ปลดล็อกแน่ๆนะ ที่เห็นน่ะนะคะ มันเหมือนวัฏจักรกำลังจะเปลี่ยนพอดี ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนพอดี เดี๋ยวคุณจะได้รับโชครับทรัพย์ การเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นโอกาสของการเงินของความร่ำรวยนะคะ ของโชคลาภแบบนี้ที่มันจะเกิดขึ้น อืม ก่อนหน้านี้สังเกตสิ มันเหมือนจะเริ่มต้นอะไรก็เริ่มไม่ได้ มันลำบาก มันติดนั่นติดนี่ มัน มันติดอะไรติดที่ความคิดนะ เนี่ยแม่หมอจะบอกมันติดที่ความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วจิตใจก็บางทีมันความเมตตามันน้อย ต้องเพิ่มความเมตตาเข้าไปสักหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วมันจะไหลลื่นนะ ความเมตตาเนี่ยมันทำให้จิตใจเราชุ่มชื่นนะ บางทีเรามองใครเรามองเขาในแง่ดี เรามองเขาแบบความสุข เรามองเขาด้วยความเมตตา จิตใจเราก็จะอ่อนโยนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลองทำดู เราจะอ่อนลงไปเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วอีโก้ตัวตนของเราที่มันแข็งกระด้างอ่ะ มันจะอ่อนลงเบาบางลงนะคะ ถ้าใครอีโก้สูงจัดเนาะ ก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะ อืม แต่ถ้าใครไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ ลองทำดูก็ดีนะ มันก็จะได้ มันความสุขมันอยู่ที่ตัวเราอะนะ เราจะได้รับความสุขจากสิ่งนั้นๆขึ้นมา แบบนี้เป็นต้น นะ แล้วก็ปลดล็อกในเรื่องของการขับเคลื่อนเนาะ จริงๆการขับเคลื่อนมันขึ้นมาหลายใบมากๆเลยนะ ที่ทำให้คุณได้ปลดล็อกตรงนี้ได้นะ คุณจะได้ขับเคลื่อนแน่นอนแหละ เพราะหลายใบขึ้นมาบอกแบบนั้นนะ มันจะเกิด โอกาสเกิดการพัฒนาไปข้างหน้าแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันพัฒนายาก มันไม่ค่อยก้าวหน้า มันติดนั่นติดนี่ แบบนี้ แล้วรอบนี้เนี่ยพอปลดล็อกขึ้นมาปุ๊บใครอยากโยกย้ายก็จะมีเกณฑ์ได้โยกย้าย ก่อนหน้านี้มันเหมือนจะไปไหนก็ไปไม่ได้ใช่ไหมอืม เป็นลักษณะนั้น พอหลังจากนี้ไปเดี๋ยวมันจะเริ่มโยกย้าย มันจะเริ่มขยับขยาย มันจะเริ่มเติบโต มันจะมีโอกาสดีๆ มีช่องทาง มีจังหวะ มันเป็นจังหวะของมันอยู่แล้วนะ ที่แม่หมอเปิดมาธนูเหมือน เหมือนจังหวะชีวิตจะได้ปลดล็อกอยู่แล้วด้วย อืม นะคะ เหมือนจังหวะพอดีเลยที่เปิดมา ก็เป็นลักษณะนั้นนะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร เปิดล็อกปลดล็อกความสนุกสนานอ่ะ มาดูหลังจากที่ชาวธนูนะคะ ปลดล็อกชะตากรรมทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวที่บอกไปแล้วเนี่ย มาดูซิว่าหลังจากคุณปลดล็อกแล้วเนี่ย คุณจะมีชีวิต ยังไงนะคะเอ่อร่างกายและจิตใจความรู้สึกนึกคิดคุณจะเป็นยังไงมาดูกัน ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ เพ่งพินิจ ชุมนุม ถ่ายทอดวิชา แล้วก็ พรสวรรค์โอ้ก็ยังไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่เนาะแผ่เมตตามากๆนะคะชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะแต่แม่หมอมองว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละทั้งร่างกายและจิตใจบางคนถ้าก่อนหน้านี้ป่วยก็จะแข็งแรงขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะเออแล้วก็มีในเรื่องของอำนาจแต่อย่างที่บอกนะยังมีอีโก้ที่มันยังติดมาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแผ่เมตตาเยอะๆนะเอ่อการแผ่เมตตาเยอะๆจะทำให้ไปอยู่ที่ไหนใครก็รักแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะเออชีวิตมันชุ่มชื่นอะมันชุ่มชื่นหัวใจอะมันไม่มันไม่แห้งแล้งเออเมตตาเนี่ยทำให้เราไม่แห้งแล้งนะ นะคะ นะเพราะฉะนั้นแผ่เมตตาเยอะๆหน่อย อีกอย่างหนึ่งชีวิตของคุณจะเห็นทางออกคุณจะมีแสงสว่างคุณจะพบแสงสว่างพบทางออกนั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้นนะคะจะไม่มีอะไรตีบตันมันจะมุ่งทะลุทะลวงมันทะยานไปข้างหน้ามันเป็นลักษณะนี้เลยนะอีกอย่างหนึ่งนะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอีกอย่างหนึ่งคุณขอพรอะไรคุณก็มักจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้หรือคุณจะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับได้ด้วยมันเป็นลักษณะนั้นคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยจากครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคุณนะใครจะไปสอบอะไรก็จะสอบผ่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจะสูงส่งอ่ะทั้งด้านการเรียนเรียนก็สำเร็จนะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะได้เกรดดีๆเหรอเออนั่นน่ะประมาณนั้น นะคะ จะได้ทำอะไรที่มันแบบตามพรสวรรค์ของคุณจริงๆนะเนี่ยนะคะ แล้วจะเจอครูดี อาจารย์ดี คอยพร่ำสอนบอกคุณผลักดันชีวิตคุณจนคุณได้ประสบความสำเร็จเลยอะ เป็นลักษณะนั้นเลย ครูบาอาจารย์ที่จริงใจกับคุณมากๆ ที่พร้อมจะผลักดันให้คุณเติบโตมากๆนะคะ โอ้ ดีมากนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวธนูจะเป็นไปเนอะ หลังจากที่ปลดล็อกอะไรไปแล้ว มันก็คือมันจะได้ มันจะได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำ อืม มันจะไม่มีอะไรติดขัด มาดูกันต่อนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้องทำบุญมากๆนะคะ อย่าให้วิบากกรรม อดี วิบากกรรมหรืออกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้อะ มันย้อนกลับมาล็อกชะตาเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสะสมแต้มบุญทุกๆวัน สะสมแต้มบุญคือสะสมแสงสว่างนะคะ เอ่อ เพื่อไม่ให้เงามืดอะมันมาบัง อืม มันมาบังแล้วเราก็มองไม่เห็นนะ เราก็ทำอะไรไม่ได้อะนะคะ มันมืดมนนะ มาดูกันต่ออีกห้าใบนะคะ หลังจากปลดล็อกเราจะเป็นยังไงอีกนะคะ ไม่มีสติ ผูกพัน คู่รัก อืม ธาตุเงินทองสมบูรณ์ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ อืม ชาวธนูมันติดอยู่ที่ความคิด จิตใต้สำนึกจิตใจของคุณจริงๆนะ แม่หมอถึงได้ย้ำแล้วย้ำอีกนะ คุณต้องมีเมตตาแล้วก็รู้จักให้อภัยมากๆเลย นะ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณเจ็บปวดมากมายเพียงใด นะ แม่หมอจะบอกให้ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ก่อเกิดการกระทำที่ไม่ดี ถ้าเราคิดไม่ดีการกระทำมันก็ไม่ดี ถูกไหมอืม นะ แล้วมันก็จะไปดึงพลังงานที่ไม่ดีมาสู่ชีวิตเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่เปลี่ยนความคิดบางอย่างที่มันไม่ดีตรงนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาล็อกอีก นะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆความมืดมนอกุศลกรรมมันจะเข้ามาปิดกั้นคุณอีกรอบหนึ่ง อืม เพราะฉะนั้นต้อง ทำบุญนะ เพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเอง แบบนี้เป็นต้นนะ บางคนเจ็บปวดกับเรื่องอะไรมาก็ยังคงอยู่ในใจ ยังคงฝังอยู่ในใจ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม นะ ทั้งๆที่พอปลดล็อกแล้วการเงินจะดีขึ้นด้วยนะ เออ การเงินจะดีขึ้นแบบมากๆเลย มั่นคงมั่งคั่งนะ จะทำอะไรก็ปลอดภัย ปลอดภัย มีสุขภาพดีชีวิตยืนยาว ปราศจากโรคภัย แข็งแรงเนี่ย มันเป็นแบบนั้นนะ แต่อย่างที่บอกเนาะ แก้ที่ความคิดด้วยนะคะ อืม แล้วก็ฝึกสติสมาธิให้มากๆ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิทุกวัน นะคะ ฟังธรรมด้วย ฟังธรรมเพิ่มเข้าไป อันเนี้ยสามอย่างเนี้ยขาดไม่ได้ต้องทำทุกวันนะคะ จะได้เป็นการเพิ่มแต้มบุญให้ชีวิตของคุณสว่างไสวไปตลอดตลอดเนาะ ไม่ ไม่แบบไม่มีอะไรมาปิดกั้นคุณได้อีกอะ เป็นลักษณะนั้น โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ